ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันศุกร์วันเสาร์คนที่จำวันเกิดไม่ได้ในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะในเดือนพฤศจิกายนช่วงปักแรกนี้ดาวเดิมเป็นวิปริตทุกดวงอาจทำให้เกิดทั้งเหตุใหญ่เหตุเล็กและเหตุใกล้น้ำทั้งน่ากลัวน่าหวาดหวั่นจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าการเงินรั่วไหลมีรายจ่ายค่อนข้างมาก มีเรื่องให้คิดให้เครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ส่วนเรื่องของการงานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่หากหางานอยู่ก็หางานยากหรืออาจมีปัญหาถึงขั้นไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงให้ดูแลตัวเองให้ดีต่อไปมาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ต้องระวังทะเลาะกันมีปากเสียงกันได้ เพราะฉะนั้นให้ค่อยๆคุยกันปรับความเข้าใจจะดีที่สุดส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีคนเข้ามาความรักไม่ได้โดดเด่นและถ้าไม่ออกไปไหนก็ควรโสดต่อไปก่อน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้มีเกณฑ์หมุนเงินอยู่บ้างอยากเก็บแต่ไม่ได้เก็บไม่ถึงขั้นฝึกเคืองมากนักแนะนำให้วางแผนให้ดีส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ห้ามดองงานให้จัดการงานให้ดีคิดจะทำให้ลงมือทำเลยส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อระบบย่อยมีปัญหาหรืออาหารเป็นพิษได้มาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคจากความขยันของตัวเองส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันอาจมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันบ้างส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำมาหากินยังไม่มีคนเข้ามาการงานโดดเด่นมากกว่าเรื่องความรัก ดวงรายปักษ์ของผู้จำวันเกิดได้ไม่แน่นอนหรือแจ้งเกิดช้าช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแต่ยังไม่ได้ของที่ต้องการ หรือยังไม่ได้ตามที่หวังส่วนในเรื่องของการงานอย่าออกงานเด็ดขาดหากคิดจะหางานอย่าคิดจะบอกใครด้วยให้หางานให้ได้แล้วค่อยยื่นออกส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องปวดหัวไมเกรนเส้นเลือดในสมองระวังด้วยปวดท้องน้อยอวัยวะเพศและรังไข่มาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่หากคิดจะทำอะไรให้จัดการและเปลี่ยนแปลงเลยจะทำให้เกิดเรื่องดีๆส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์แต่ไม่ได้แย่ส่วนคนที่ยังโสดอยู่แนะนำให้ออกไปเที่ยวหาเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองบ้างเรื่องความรักยังไม่มีเข้ามาและไม่ได้โดดเด่น ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ